สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel BB Spirit นะครับ คือไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย แมทเทียเพิ่งได้ปล่อยตัวอย่าง Barbie เรื่องใหม่นะครับ Barbie Big City Big Dream ซึ่งเป็น Barbie เรื่องที่ 39 ของ Barbie แล้ว คือ อีก คือ ถ้า คือคนที่ติดตาม Barbie มานานแล้วจะรู้ว่ามันเป็น long journey มาก ๆ ตั้งแต่ Barbie in the Nutcracker จนมาถึง Barbie เรื่องที่ 39 อีกหนึ่งเรื่องก็จะ 40 แล้ว มันเป็น การผูก มันเป็น long journey มันเป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก ๆ เลยกับ การดูการ์ตูน การติดตามการ์ตูนบาร์บี้นะครับ คือ ไม่คิดแล้วว่า มันมี จะ 40 เรื่องแล้วอ่ะ และในคลิปนี้ผมก็จะมาทำ reaction กับตัวอย่างบาร์บี้เรื่องนี้นะครับ ซึ่งความจริงมันไม่ใช่ reaction จริงๆหรอกคือ ผมได้ดูก่อนหน้านี้แล้ว และมันไม่ใช่การดูครั้งแรกของผมด้วย แต่พอมาใน คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาเชิงทำนองว่าชวนคุยชวนเม้ามอยกันว่าในตัวอย่างนี้มันมีอะไรที่ผมอยากจะแบ่งปัน แล้วมีอะไรที่เราควรจะรู้หรือมีEaster egg อะไรที่น่าแบ่งปันบ้างนะครับ ดีกว่า แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดู ทำ reaction ตัวอย่างนี้กันนะครับ เนื้อเรื่องย่ออย่างเป็นทางการก็ถูกปล่อยออกมาพร้อมกับตัวอย่างนี้แล้วนะครับ ผมก็จะขออนุญาตอ่านให้ฟังกันดีกว่าครับ ก็คือ บาร์บี้เรื่องนี้นะครับ เป็นบาร์บี้ musical เรื่องใหม่ของ Mattel ของบาร์บี้แหละ ก็คือบาร์บี้ออกจากมาริบูแล้วเดินทางมาที่เมืองแห่งบรอดเวย์นั่นก็คือนิวยอร์กซิตี้เพื่อมาเข้า โครงการ หน้าร้อนที่เกี่ยวกับงานการแสดงนะครับ และนั่นก็ทำให้เธอได้พบกับบาร์บี้ผู้หญิงที่มีชื่อเหมือนกับเธอเป๊ะๆเลย แล้วพวกเธอก็ได้กลายเป็นเพื่อนอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ได้ไป ท่องเที่ยวในนิวยอร์กซิตี้ แล้วก็ได้เรียนรู้กันครับว่า พวกเธอมีอะไรที่เหมือนกัน กว่าที่พวกเธอคิดอะไรเงี้ย แล้วพวกเธอก็ต้องมา เข้าร่วมการแข่งขันที่ชื่อว่า Sport Solo นะครับ ที่ Times Square นะครับ แล้วเธอก็ค้นพบว่า การแสดงนี้มัน ไม่ใช่แค่เรื่องของการแข่งขันอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของการขวนขวายและการก้าวข้ามความสงสัยในตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นการแบ่งปัน ความเฉิดฉายให้กับกันและกันนะครับ แล้วเรื่องนี้นะครับก็เป็นการผจญภัยครั้งใหม่ มี character ใหม่ๆเข้ามา แล้ว ก็จะมีเพลงด้วยกันทั้งหมด 6 เพลงด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับ Barbie Princess Adventure ก็จะมี 6 เพลงเหมือนกัน เรื่องนี้ก็จะมีเพลงใหม่ถึง 6 เพลงนะครับ เราอยากฟังไม่ไหวแล้ว Pop Musical ของ Barbie นะครับเราคงจะไม่มีโอกาสได้เห็น Classic Musical อีกแล้วแน่ๆนะครับทำใจนะครับ แล้วก็กลับไปดูเรื่องเก่าๆแทน แล้วก็รอติดตาม Pop Musical ใหม่ๆออกมาดีกว่านะครับ เอาล่ะนะครับ ก็คือ ในเรื่องย่อก็มีประมาณนี้นะครับหลายคนก็คงดูตัวอย่างไปแล้ว หรือว่าคงจะอ่านเรื่องย่อหรือคงจะรู้เรื่องย่อไปบ้างแล้วนะครับ ทีนี้มาดูถึงตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับผม ครับเป็นฉากนิวยอร์กซิตี้ที่สวยที เดี๋ยวในฉากนี้ให้เดานะ น่าจะเป็น ในฉากนี้นะครับเนี่ยน่าจะเป็น ไม่ฉากแข่งฉากใดฉากหนึ่งของการแข่งขันก็เป็นเรื่องราวของ เรื่องราว backstory ของบาร์บี้คนนี้นะครับ เนี่ย look เนี้ย คือผมเสียดายมากที่Mattel ไม่เลือกหยิบมาทำเป็นตุ๊กตา คือเราหลายคนเห็นแล้วใช่ไหม คือหลายคนก็คงจะเห็นแล้วว่า Mattel ได้ปล่อยภาพ หรือวางขายตุ๊กตา Barbie Big City Big Dream ไปแล้ว แล้วชุดหลักๆ ชุด Final Look ของเรื่องนี้เราก็เห็นกันไปแล้วนะครับว่ามันจะเป็นแค่ การออกแบบเป็นชุดเป็น อยากด่ามากเลยคือมันโคตร basic มากๆเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยชอบ look เห็นในตัวอย่างแล้วก็ชอบ look นี้มากกว่า look Final Look ของบาร์บี้เรื่องนี้ซะอีก เสียดายที่ look นี้ไม่ได้ทำออกมาเป็น ตุ๊กตา เพราะว่า ดู accessory อ่ะมันดูสวยกว่า Final Look ของภาคนี้เลย เสียดายมาก นี่ไงครับชุด Final Look ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ก็คือชุดนี้ เกาะอกธรรมดา dress ธรรมดา
I'm Barbie, but I'm Barbie.
นี่นะครับก็จะเห็นว่า
We have the same name?
มีบาร์บี้สองคนนะ ครับในที่บอก
Two Barbies are teaming up.
ไป
Here's to us.
เนี่ยตื่นเต้นมากเลยว่าที่จะได้เห็นงานออกแบบ เมือง อีกครั้งหนึ่งคือ เราไม่ค่อยได้เห็นงานออกแบบเมืองของ ของบาร์บี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วอย่างแต่ว่าคือส่วนใหญ่เราจะเห็นใน Dreamhouse Adventure นะครับซึ่ง มันก็ค่อนข้างเบื่อแล้วอะ แล้วใน Princess Adventure เราส่วนใหญ่เราจะเห็นแค่ในปราสาทเท่านั้นไม่ได้ค่อยได้เห็นฉากเมืองเยอะเท่าไหร่แต่ใน Big City Big Dream ผมคาดหวังงานออกแบบพวกเมืองในสถานที่ต่างๆนะครับที่ว่ามันจะมีการใส่ความคิดสร้างสรรค์หรือคอนเซปต์อะไรน่าสนใจบ้างนะครับในเรื่องของงานออกแบบ ฉากเมืองนะครับน่าสนใจมากเรื่องนี้ตื่นเต้นมากๆเลยที่จะรอดูงานออกแบบ
Us for an all-new musical movie in New York City.
คือแล้วก็ตามคาดเนาะเราก็จะได้เห็นบาร์บี้มาใน สายแดนซ์เชิงก็การเต้นยุคใหม่แบบ หนังภาคที่แล้ว Princess Adventure
New York, I love you already.
เนี่ยผมว่าฉากเมืองสวยมาก ในการออกแบบคือมันก็ไม่ใช่เป็นการออกแบบอะไรที่ เมืองแฟนตาซีที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์แบบสุดๆมันก็แค่เป็นการถอดแบบมาจากของจริงที่มีอยู่ใน สถานที่จริงใช่ไหมครับแต่ว่า อยากจะเห็นว่า ในสภาพที่เป็นแอนิเมชันแล้วก็การจัด lighting ของทีมสร้างคนนี้เขาจะทำออกมาให้มันสวยแบบไหนในรูปแบบของแอนิเมชันนะครับโอเคกลับมาดูดีกว่า เนี่ย แล้วก็มีกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ The Gang ของ Barbie <laughs> แล้วก็น่าเสียดายที่ Mattel เลือก ให้แค่2ตัวละครที่ได้ใส่ชุดใหม่นั่นก็คือเดซี่กับ เทเรซานะครับส่วนเรเน่กับนิกกี้ก็ใส่ชุดเดิม เนี่ยไหม แต่ว่า เนี่ยนิกกี้น่าจะชุดเดิมแต่แค่เป็นสีนะครับส่วนเรเน่ก็เป็นชุดเดิมน่าเสียดายมาก คือเดี๋ยวกลับไปแป๊บนึง เนี่ย ชุดเนี้ย ก็เอฟเฟกต์เนี้ยเอฟเฟกต์ชุดเปล่งแสง ตอบมันเป็นการตอบคำถามได้เลยว่าที่ผมงงมานานมากว่าทำไมตุ๊กตาถึงมีเอฟเฟกต์แสงตรงเกาะอกซึ่งพอได้เห็นตัวอย่างนี้ก็ได้คำตอบแล้วว่า ดูเล่นว่าเรื่องราวในของชุดมันสามารถ เปล่งเรืองแสงได้เป็นลูกเล่นไฟได้นะครับก็มิน่าล่ะตุ๊กตาถึงมีไฟเลย <laughs> ซึ่ง ไฟแบบนี้ ผมรู้สึกว่ามันเป็นงานก๊อปปี้จากภาค Fashion Fairy Tale <laughs> ที่ใครถ้าหากว่าใครจำได้นะครับว่าชุดบาร์บี้ใน Fashion Fairy Tale ก็จะเป็นเกาะอกที่มีแสงวูบวาบวูบวาบตรงหน้าอก ซึ่งถ้า ให้ เลือกค่ะผมเลือก ตัว Original ก็คือ Fashion Fairy Tale เพราะว่าคือการที่จะมาชุดเปล่งแสงทั่วทั้งเดรสแบบนี้แล้วก็ <laughs> ยังไงแล้วมันรู้สึกเหมือน มันตลกอะในความคิดส่วนตัวผมนะ ผมมองว่ามันตลกคือถ้าหากแต่ผมชอบใน Fashion Fairy Tale ที่มันแค่ บูบวาบูบวาเปล่งแสงแค่ตรงเกาะอกส่วนเดียว แต่อันเนี้ยมันทั้งเดรสมันดูเหมือน ผีอะ ที่แบบจะเปล่งแสงอะทั่วทั้งตัว แต่เนี้ยก็แค่ทั้งเดรสแต่ถ้าให้เลือกก็คือชอบของ Fashion Fairy Tale มากกว่านะครับ แต่อันนี้ก็ไม่แย่นะครับ แต่แค่ รู้สึกตลก ไม่ตลกฟันไม่พอ โกรธกับงานออกแบบด้วยทำไม Final Look ถึงออกแบบได้โคตร basic ขนาดเนี้ย Final Look ของ Barbie เราถ้าหากเราติดตามใช่ไหม เราจะรู้เลยว่า Final Look ของ Barbie ต้องเป็นชุดที่ อย่างน้อยต้องอลังต้อง มีดีไซน์การออกแบบที่ เรารู้สึกว่าผ่านการคิดผ่านการเลือกสรรมาหน่อย แต่อันเนี้ยดูเหมือนอยากขี้เกียจออกแบบ แล้วก็ทำเป็น dress basic basic ออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เสียดายมากเลย มันเลยทำให้ตุ๊กตาดูราคาถูกมากๆ
Sharing the spotlight. We're gonna make it to the finish line.
ในฉากนี้คิดว่าน่าจะเป็นใน Dream House ของ Barbie ที่ Malibu หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่า ผมชอบลุคนี้ของ Barbie ที่เป็นแจ็คเก็ตยีนแล้วก็ปิดหมด นะครับ ผมชอบ Barbie ใส่ยีน แล้วก็เห็น Barbie ใส่ยีน ใส่แจ็คเก็ตยีนในภาค Great Barbie Adventure ซึ่งผมชอบลุคกันมาก แล้วก็แต่ภาคนี้ก็ใส่ยีน ปิดหมด ทั้งปิดหมดทั้ง ส่วนบนเลยก็ชอบรู้สึกว่าเท่ดีนะครับ
Together is a dream come true.
เนี่ยฉากเมืองสวยมากเลยดูสิ คือมันไม่ซ้ำตา มันไม่ซ้ำตา <laughs> คือด้วยความที่ <laughs> ชินมากับในชินแต่ในซีรีส์ Dream House Adventure ที่มีหลายตอนหลายซีซั่นมากๆ พอได้เห็นอะไรงานออกงานแอนิเมชันใหม่ๆที่ location ใหม่ๆมันแล้วมันรู้สึกแปลกตาดีนะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย ดูสิ ฉากห้องหอที่บาร์บี้สองคนได้ไปอยู่ด้วยกัน เนี่ยก็ ดู น่าแปลกตามากนะครับ ดูสวยมาก นี่เราจะเห็นว่าในห้องมีโปสเตอร์บัลเล่ซึ่งเราก็จะได้เห็นบาร์บี้ทั้งสองคนนี้นะครับ มาได้มาเล่อีก คือเราเห็นบาร์บี้เรารู้แล้วว่าบาร์บี้ ได้มาเล่ได้จากหนังภาคกันก่อนนะครับ แต่ว่าในบาร์บี้เวอร์ชั่นที่มีการปรับเปลี่ยนเนี้ยเราไม่ค่อยได้เห็นได้เธอได้มาแตะบัลเล่แล้วก็จะได้เห็นบาร์บี้มาแตะบัลเล่อีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นในรูปแบบของ การ เข้าคลาสก็เถอะ
I predict
นี่ก็ตัวละครใหม่นะครับ
future Broadway stars.
มีใครเห็นอะไร ในฉากนี้ไหม Easter egg ค่อนข้างสำคัญ สำหรับ หนังบาร์บี้เกือบทุกเรื่องเลยมีใครเห็นอะไรไหมครับในฉากนี้ ซูมให้ดู ผมซูมให้ก็ได้ นะ เดี๋ยวครับพอกลับไป
I predict future Broadway stars.
นี่ไงที่ผมบอก <laughs> Easter egg ที่เราเห็น แทบ เกือบจะทุก Barbie movie เกือบจะทุกภาพยนตร์ Barbie Nutcracker <laughs> ก็มาแจมใน นี้ด้วยนะครับ คือ Nutcracker สำหรับคนที่สังเกต Nutcracker จะปรากฏอยู่แทบทุกบาร์ถึงทุก หนังของ Barbie เกือบจะทุกเรื่องเกือบจะนะครับไม่ใช่ทุกเรื่อง บางครั้งปรากฏใน บางครั้งปรากฏให้เราเห็นได้ชัดเจนบางครั้งแอบซ่อน <laughs> ซ่อนแบบว่า ถ้าไม่ซูมคือไม่เห็นนะครับ ในบาร์บี้หลายเรื่องก็มี Nutcracker ซ่อนอยู่นะครับก็อารมณ์แบบเป็นการให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นการให้เกียรติ ว่า นี่มาจาก จุดเริ่มต้นนะครับว่าเป็นการไม่ลืมที่มาว่า เป็นการไม่ลืมว่ามันว่า Nutcracker คือจุดเริ่มต้นของบาร์บี้ทั้งหมดของภาพยนตร์บาร์บี้เกือบทุกเรื่องนะครับดังนั้นก็ใส่มาให้ ประมาณว่าไม่ลืม จุดเริ่มต้นของตัวเองนี่ครับ
Barbie Big City Big Dream will be available on Netflix. Barbie
เกลียดโลโก้มากเลย คือไม่บอกว่าโลโก้ไม่สวยนะ แต่ว่ามันเป็นการ create ที่การออกแบบที่ซ้ำซ้อน กับโลโก้ของ Rock and Royal ทั้งในเรื่องของการเป็นธีมนีออนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้โทนสีเดียวกันก็คือฟ้ากับชมพู แถมมาเป็นธีมนีออนอีก ผมรู้สึกว่ามันซ้ำซ้อนกันมากๆเลยสำหรับ การออกแบบโลโก้นี้นะครับ แต่ก็สวยดี แต่ก็สวยอยู่
Big City Big Dream will be available on Netflix.
แล้วก็เจอกันใน Netflix ของไทยน่าจะได้ดูกันราวๆ พฤศจิกา โชคดีหน่อยก็อาจจะไปปลายตุลาคมนะครับ เพราะว่าของอเมริกา จะเข้ากันยายนนี้นะครับ โอเค มีเรื่องอยากจะแชร์หลังจากได้เห็น หลังจากได้ลองคิดแล้วก็ ได้ลองวิเคราะห์ดูหลังจากการดูตัวอย่างนี้ตั้งแต่ตอนดูครั้งแรกนะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือว่า เนื้อเรื่อง มันเป็นทั้งมีความแปลกใหม่ แล้วก็มีความทั้งซ้ำเดิม คือพล็อตที่ว่าตัวละครหน้าเหมือนใช่ไหมครับ คือเป็นพล็อตที่ บาร์บี้คือที่แมทเทลใช้บ่อยมากๆตั้งแต่ Princess and the Pauper นะครับ จนมาถึง Princess Adventure คือเป็นพล็อตที่ตัวละคร หน้าเหมือนกัน มาสลับตัวกันอย่างเงี้ย แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้สลับตัวกันนะครับ แต่ว่าแค่ มีบางอย่างเหมือนกันเฉยๆผมก็เลยบอกว่ามันเป็นการทั้งเหมือนเดิมแล้วก็มีความทั้งใหม่ด้วยนะครับ ประเด็นที่ 2 ตัวละครอีกตัวชื่อบาร์บี้ คือผมคิดว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของแมทเทลที่ให้มีตัวละครที่ชื่อบาร์บี้อีกตัวมันไม่ใช่แค่การคิดที่แบบว่าคนเขียนอยากให้คนนี้ชื่อบาร์บี้แล้วอนุมัติแบบไม่คิดอะไร แต่ผมมองว่ามันเป็นการผ่านการตัดสินใจ กับทีมงานหลายคนผ่านการ พูดคุยกับทีมงานเยอะเพราะว่า บาร์บี้ ตัวละครบาร์บี้ตัวใหม่นี้ เป็นคนผิวสีเป็นแอฟริกันอเมริกันเอ้ยแอฟริกันอเมริกาเอ้ยอเมริกันอันนั้นถูกแล้ว แล้ว ถ้ามอง ในภาพลักษณ์ของบาร์บี้นะครับ เรา รู้คือถ้าเราพูดถึงบาร์บี้เราจะนึกถึง ความสวยที่เกินจริง ความสวยที่ เป็นของตุ๊กตาที่เหนือมนุษย์ที่หมายความว่ามันเป็นความสวยที่perfect ความสวยที่ไร้ที่ติ ซึ่งที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะ มีได้ คือมันเป็น flawless แล้ว บาร์บี้ก็ถูกตีตราภาพลักษณ์แบบนั้นสำหรับคนผิวขาว เพราะว่าด้วยความที่ ค่านิยมของบาร์บี้ก็ถูกเริ่มต้นมาจากวัฒนธรรมความงามของคนผิวขาวนะครับ แต่ครั้งนี้แมทเทลตัดสินใจ ที่จะให้ มีอีกตัวละครหนึ่ง ที่เป็นบาร์บี้ ที่เป็นคนผิวสีแล้วชื่อบาร์บี้ซึ่งถือว่าเป็นการกำเนิดครั้งแรกเลยนะครับ ในโลกใบนี้สำหรับบาร์บี้ที่เป็นผิวสีที่เป็นที่ชื่อบาร์บี้จริงๆ คือแล้วมันเปรียบเสมือนว่า ต่อจากนี้ไป ถ้าเราพูดถึงบาร์บี้ มันไม่ได้ถูกตีตราแค่ว่าความงามในค่านิยมแบบคนผิวขาวแล้ว มันยังถูกตีความไปได้ว่าบาร์บี้เท่ากับคนผิวสีด้วย ดังนั้นผมเลยมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่ แค่ อยากทำการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ชื่อบาร์บี้เหมือนกัน แต่ว่าผมว่าแมทเทลตั้งใจที่จะ นำเสนอว่า บาร์บี้ไม่ได้มีแค่รูปประพันธ์แค่อย่างเดียว แล้วเราจะเห็นว่าบาร์บี้ในภาคนี้ มีบางอย่างที่ represent วัฒนธรรมหรือค่านิยมเรื่อง ภาพลักษณ์ของคนผิวสี แอฟริกันอเมริกันออกมาด้วยนั่นก็คือว่าทรงผมของบาร์บี้เรื่องนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นเปีย คือผมไม่รู้เขาเรียกทรงอะไร dreadlock ไหมหรือว่าไม่อันนี้คือไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันเป็นทรงผมที่ถ้ามองตามวัฒนธรรมแล้วนะครับ เป็นทรงผมที่ผู้หญิงผิวสีนิยมทำกันมากมากเลย แต่ว่าในบางสังคมก็อาจจะมองว่าทรงผมทรงนี้มัน ไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่หรือมองว่ามันไม่สวยพอ แต่แมทเทลกลับเลือกที่จะเอาทรงนี้ที่ มีความผูกพันทั้งเรื่องของวัฒนธรรมเชื้อชาติเข้ามาเป็นหนึ่งในลุคของตัวละครบาร์บี้ผิวสีตัวนี้นะครับ ผมว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ส่งผลกระทบต่อแบรนด์มากๆเลย ค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่ของแบรนด์เลยทีเดียวนะครับ ที่จะ สถาปนา ภาพมายากันภาพ ลักษณ์อีกภาพหนึ่งของคำว่าบาร์บี้เพราะว่าตอนนี้คือบาร์บี้ไม่ใช่แค่ถูกมองเป็นตุ๊กตาและบาร์บี้คือแบรนด์ แล้วการที่ต่อไปเนี้ยเด็กๆ พอพูดถึงบาร์บี้ ในหัวก็จะเริ่มมี 2 ภาพลักษณ์และภาพลักษณ์ของคนผิวสีกับภาพลักษณ์ของบาร์บี้ผิวขาว iconic บาร์บี้ นะครับผมว่า แมทเทลคงจะ คิดมาดีแล้วแหละ เราคิดว่าต้องการที่จะนำเสนอเรื่องทิศทางแบบนี้ ซึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของประเด็นของความหลากหลายในสังคม ความ หลากหลายทางวัฒนธรรมที่มากขึ้นนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันจะเป็นการตัดสินใจ มันจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้าง ที่จะ influence มีอิทธิพลกับคนดูนับจากนี้ไป โดยเฉพาะเด็ก นะครับ ที่จะมองว่าที่ครั้งแรกอาจจะ ที่อาจจะดูบาร์บี้เรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วได้พอได้ดูเรื่องนี้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ยบาร์บี้คนนี้เหมือนฉันนี่ อันนี้ในเคสที่เป็นคนผิวสีดูบาร์บี้เรื่องนี้นะครับ ก็จะเฮ้ย บาร์บี้เรื่องนี้ เฮ้ยบาร์บี้ ก็มีลูกก็มีบาร์บี้ที่เหมือนฉันนี่ ไม่ใช่แค่บาร์บี้ที่เหมือน นางคนผิวขาวแล้วประมาณนี้นะมันไม่เคยมีมันแทบจะไม่เคยมีเรื่องราวแบบนี้ใช่ไหมครับว่าที่คนผิวสีก็จะถูกก็จะมองที่จะมองตัวเองเป็นบาร์บี้นะครับ แต่ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ก็จะทำให้คนกลุ่มคนผิวสีได้มองตัวเองว่าเป็นบาร์บี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับที่จะพูดก็คือ ดูเหมือนว่า Mattel เริ่มปักหลักแล้วว่าต่อไปนี้ ทิศทางการทำเกี่ยวกับคอนเทนต์บาร์บี้ จะอิง หลักๆมาจากซีรีส์ Dreamhouse Adventures เราสังเกตได้จากตัวโมเดลแอนิเมชันหน้าบาร์บี้ไม่เปลี่ยนแล้วต่อจากนี้ตั้งแต่ Princess Adventure ตั้งแต่ Chelsea The Lost Birthday ไม่เปลี่ยนอีกต่อไป Mattel พอใจรู้สึกมีความสุขมากกับการใช้โมเดล หรือเรื่องราวที่ต่อยอดมาจาก Dreamhouse Adventures คือถ้าหากว่าเรามองย้อนกลับไป คนที่ดูติดตามการ์ตูนบาร์บี้ ตั้งแต่นานนานเราจะชินใช่ไหมครับกับการที่เฮ้ยบาร์บี้เรานี่เปลี่ยนหน้าอีกแล้วบาร์บี้หน้าเปลี่ยนเรื่องราวไม่อิงไม่ได้ค่อนข้างที่จะ อิงหากัน เป็นเรื่องที่ standing alone ของใครจริงผมเริ่มเบื่อ ผมอะเบื่อซีรีส์ Dreamhouse Adventure แล้ว แล้วก็ อยากจะเห็นอะไรที่ต่อยอด คือถ้าหากเป็นซีรีส์ มันก็จะเห็นอะไรที่เป็นคอนเซปต์เดิมๆ ชุดเดิมๆ แต่ถ้าหากภาพยนตร์เราจะได้เห็นเรื่องราวใหม่ธีมเรื่องที่ใหม่การออกแบบฉากที่เป็น เฉพาะของเรื่องเรื่องนั้น การออกแบบชุดที่เป็นเฉพาะของเรื่องเรื่องนั้นนะครับ ก็จะเห็นอะไรที่ใหม่ๆตลอดเวลานะครับ คือผมก็เลยไม่อยากให้ Mattel กลับไปทำซีรีส์หรือ ถ้าจะดีที่สุด ไม่อยากให้ต่อยอดจากซีรีส์เรื่องนี้นะครับ อยากให้ กลับไปทำแบบเดิมมากกว่า <laughs> ที่ เพราะว่าผมกลัวไงว่าหลังจากเรื่องนี้แล้ว Mattel จะกลับไปทำภาคต่อซีรีส์ Dreamhouse Adventure อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเขาดูเหมือน จะพออกพอใจเหลือเกิน กับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ คือกลัวมาก แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีประกาศอะไรออกมาเลยครับว่าบาร์บี้ในปี 2022 จะคือเรื่องอะไร ผมก็เลยกลัวว่าประกาศออกมากลายเป็นว่า Dreamhouse Adventure Season 4 อันนี้ผมจะร้องไห้มากๆเลยคือไม่อยากให้ทำต่อแล้ว move on จากซีรีส์เถอะ กลับมาทำหนังยาวเสียทีเถอะนะครับ แล้วก็เอาเป็นว่าผมก็ตื่นเต้นมากๆกับเรื่องเรื่องนี้นะครับ เพื่อเนื้อเรื่องน่าสนใจมาก แล้วการมาของบาร์บี้ผิวสีเนี้ยมันจะมีfeedback กับคนดูยังไงบ้างนะครับ คือผม ก็อยากจะดูว่า คนผิวสีเขา react ยังไงกับการมาของบาร์บี้ผิวสี ที่เป็นบาร์บี้จริง ๆ ที่ไม่ใช่ <laughs> ที่ชื่อบาร์บี้จริง ๆ เอาเป็นว่าเราดูว่าข่าว บาร์บี้ ปี 2 ว่าจะมีประกาศไหม Mattel จะยังทำหนังต่อไหม จะยังทำหนังบาร์บี้ต่อไหม ถ้าทำต่อก็จะเป็นเรื่องที่ 40 ก็จะเป็นเลขที่สวยมาก ถ้าหากไม่ทำต่อและไปประกาศซีซั่นที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ของ Dream House Adventures เราก็จะไม่ได้มีภาพยนตร์บาร์บี้เรื่องที่ 40 แล้วก็จะได้ดูบาร์บี้อยู่ที่มาริบูต่อไปนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดทุกอย่างที่มีให้กดนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม fanpage มหากาพย์บาร์บี้ด้วยนะครับ จะได้ติดตามข่าวสารบาร์บี้เนาะนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย